สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับโมเม dailycherie ค่ะ ไม่ต้องงงค่ะไม่ต้องงงว่าทำไมเอ๊ะสองข้างมันยังไงนะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่อยากทำมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ทำสักทีนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไปก็คงดูสนุกดี แต่มันจะมีประโยชน์เลยอะไรเงี้ยแต่พอแต่งเสร็จแล้วรู้สึกว่าอู้ตะฉันไม่เคยเห็นตัวเองเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือ how I used to do my makeup นั่นเองนะคะ ก็คือวิธีการที่โมเมเคยแต่งหน้าตัวเองมาก่อนหน้านี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปเก่า ไม่ว่าจะช่วงประมาณแรกๆเลยที่เรายังจัดไฟกันไม่เป็นนะคะเนี่ยนะคะจะเห็นการพัฒนาไหมเนาะหรืออย่างน้อยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงก็แล้วกันแหละว่าวิธีการแต่งหน้าในสมัยก่อนของโมเมกับวิธีการแต่งหน้าในปัจจุบันของโมเมเนี่ยมันมี ถ้าอยากรู้ว่าความต่างความเหมือนมันยังมีอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูได้ในคลิปเลย แต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ช่อง dailycherie ด้วยนะคะ เราจะได้มาติดตามคลิปกันเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคุณคงจะชอบคอนเทนต์ที่มันแปลกๆไปบ้างแบบนี้กันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัดภาพมาที่หน้าสดนะคะที่มีตราบาปนะคะ ซึ่งเกิดจากการทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือการอยู่บ้านควอรันทีนเนี่ยนะคะ มันก็เรียกว่าว่างไง เราก็มีเวลาเอากระจกขยายที่แบบใหญ่ที่สุด ten times magnifying mirror นะคะ มานั่งส่องตัวเองแล้วก็กดค่ะ จากสิ่งที่มันเป็นจุดอุดตันเล็กๆนะคะ ที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะคะ ตอนนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกนี้ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าดิฉันเป็นสิวนะคะ แล้วมันก็ยังอักเสบอยู่นั่นเองนะคะ เพราะความชั่วของมือดิฉันนั่นเองที่อดรนทนไม่ได้ อันนี้เป็นบทเรียนราคาแพงนะคะ ถ้าเกิดใครนั่งอยู่บ้านนะคะ อย่าเผลอๆนั่งว่างๆ แล้วก็แคะแกะเกาบีบกดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าทำค่ะ เพราะว่าเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่และเราพบแพทย์ไม่ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เลยจะทำข้างนี้นะคะ ให้มันเป็นการแต่งหน้าแบบที่เคยแต่งก่อนหน้านี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่มีสิวเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างมีความสามารถในการทำให้มันโอเคนะคะ จริงๆแล้วจะเรียกว่าความสามารถก็อาจจะไม่ใช่นะ จริงๆแล้วก็คือการอัดผลิตภัณฑ์เข้าไปอย่างบ้าคลั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นรอยแผลเป็นจากการกดเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ยังเป็นสิวที่นูนอยู่เหมือนอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะง่ายกว่าในเรื่องของการทำให้หายไปนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ primer นะคะสำหรับข้างที่ how I used to do my makeup เนี่ยนะคะ ก็จะเลือกเป็น Veil Mineral Primer นะคะ ตัวนี้จริงๆเพิ่งมาใช้เมื่อประมาณสักก่อนที่ Sephora จะเข้ามาในบ้านเราแล้วก็มี Hourglass นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือจะซื้อที่ต่างประเทศอะไรไปนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ไม่มีอยู่นั่นก็คือ Benefit Professional นั่นเองนะคะ ที่ตัวนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบใช้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้คุณคนนี้ก็แล้วกันข้างนี้ข้างเดียว เตือนตัวเองว่าข้างนี้ข้างเดียวนะ ตัวนี้ก็ยังเป็น primer ที่ชอบอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้ว Hourglass เนี่ยเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Veil เพิ่มมาอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามา review ให้ดูกันนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะจะใช้ของที่ใหม่กว่าหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นของที่ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Tatcha The Liquid Silk Canvas นะคะ จริงๆแล้ว สอง ตัวนี้มีความค่อนข้างใกล้เคียงกันในเรื่องของ texture แต่ว่าเรารู้สึกว่าฝั่งของ Tatcha เนี่ยมันจะ มีความลื่นน้อยกว่าเวลาทาลงไปแล้วผิวข้างบนของ Hourglass เนี่ยมันจะดูลื่นๆหน่อยนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้จะไม่ลื่นเท่านะคะ แต่ว่าคุณภาพดีพอๆกันนะ แล้วแต่ชอบว่าชอบ texture แบบไหนนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ มาที่ foundation กันบ้างดีกว่า เมื่อก่อนเนี้ยถ้าเกิดคุณทราบนะคะโมเมจะเป็นคนที่ชอบใช้ foundation ที่สีเข้มกว่าผิว เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันช่วยปกปิดสิวได้ดีกว่า แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือชอบลุคสายฝอนะคะที่มันแทนๆนะคะ ตัวที่โมเมใช้ตั้งแต่ก่อนเข้าเมืองไทยอีกเหมือนกันจนตอนนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีในบ้านเราไปแล้วนะคะ ก็คือ Fit Me Foundation จาก Maybelline นั่นเองนะคะ ซึ่งสีที่ใช้ก็คือ หนึ่งสองแปด ซึ่งตอนนี้เนี่ยเข้มกว่าผิวเลยนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ จะกระโดดมาที่ค่อนข้าง High End เลย แล้วก็ให้การปกปิดน้อยกว่า matte น้อยกว่านะคะ ซึ่งเป็นผิวที่โมเม prefer ในช่วงนี้ก็คือ Pat McGrath Labs นะคะ Skin Fetish Sublime Perfection Foundation นะคะ จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็สังเกตสีได้เลยนะว่านี่แบบฝั่งคุณคนนี้นี่คือเข้มกว่ามากนะคะ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยใช้ Beauty Blender บ้าง แต่ว่าก็ใช้กับแปรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองลงรองพื้นด้วยแปรงกันจ้า อันนี้ซื้อมาใหม่เลยนะ เพื่อเป็นการแบบทำให้ดูว่าเมื่อก่อนเคยทำอย่างไร จริงๆแล้วรองพื้นตัวนี้ก็ยังเป็นรองพื้นที่สวยอยู่นะคะ แล้วก็โมเมก็ยังชอบ แล้วก็ยังแนะนำสำหรับใครที่อยากได้รองพื้นที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง matte แล้วก็ค่อนข้างคุมมันนะคะ แล้วก็มันยังเป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายนะคะ ขนาดว่าอันนี้ใช้แปรงนะ ไม่ได้ใช้ blender ในการเกลี่ยนะคะ มันยังโอเคเลย แต่ว่ามันจะ oxidize นิดนึงตามสไตล์แบบ matte foundation นะคะ ก็คือสีมันจะเข้มขึ้นในอีกสักครู่หนึ่ง แต่สังเกตว่าเนี่ยเห็นปะคือมันก็ปกปิดได้ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเข้มกว่าสีผิวโมเมนต์น้อยหนึ่ง อีกฝั่งนะคะ อย่างที่บอกจะใช้ Pat McGrath นะคะ เช็ดหลังมือเรียบร้อยไม่ให้รองพื้นปนกัน ตัวนี้จะเหลวกว่า แล้วเราก็ใช้แปรงของ Pat ในการลงนะคะ จริงๆแล้วก็ยังใช้ Beauty Blender ในการลงผลิตภัณฑ์อยู่นะ แต่แค่รู้สึกว่าในวันที่ขี้เกียจอะแล้วก็อยากได้ลุคสบายๆหน่อย หลังๆมานี่ก็คือเป็นวันขี้เกียจเกือบทุกวันนะเนาะ เพราะว่าเราอยู่บ้านกัน เห็นไหมคะว่ามันสว่างกว่า ซึ่งจริงๆตอนนี้อาจจะแบบเข้มกว่าแล้วสวยก็ได้นะ แต่ว่าหลังๆมานี่นะคะ ไม่ค่อยแต่งหน้าในลุคที่เป็นลุคสีแทนเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราอายุเยอะขึ้นน่ะ การที่จะ keep ให้ทุกอย่างมัน light แล้วก็ bright คือมีความสว่าง มีความ light อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราดูเด็กลงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยสงสัยว่าคงอยากจะแก่เร็วแหละ ก็เลยแบบแทนหนักมากนะคะ จริงๆแล้วชอบแปรงตัวที่ใช้เมื่อกี้นี้มากกว่านะ นั่นก็คือเอ่อ Anastasia Beverly Hills นะคะ เบอร์ เอ สามสิบ ที่ตอนนั้นออกมาพร้อมกับรองพื้นของเขา อันนี้ที่ออกมากับรองพื้น Pat เนี่ยเรารู้สึกว่ามันฟูไปหน่อย มันไม่ค่อยแน่นเท่าแปรงตัวเมื่อกี้นะคะ คุณคนนี้มันอาจจะดูสว่างในกล้องนะ แต่ในชีวิตจริงของโมเมอะโมเมว่ามันค่อนข้างพอดีนะคะ คือ ให้จำไว้เสมอว่าเวลาดูคลิปโมเมนะคะ แสงเราสว่างมากๆจริงๆ ซึ่งเราอยากให้เห็นสีที่มันค่อนข้างชัดเจน แต่ว่ามันก็จะมีความเหมือนทำให้มันทุกอย่างมันดูขาวขึ้นกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยพอตัวนี้อยู่ไปแล้วค่อนข้างโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นรองพื้นสิ่งที่เคยทำกับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ มาที่คอนซีลเลอร์กันบ้างดีกว่านะคะคอนซีลเลอร์ที่เคยเป็น favorites แล้วก็จริงๆแล้วก็ยังเป็น favorites อยู่นะ แต่ว่าบางทีมัน full coverage ไปหน่อยสำหรับชีวิตจริงในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Tarte Shape Tape นั่นเองนะคะ นี่แล้วก็เมื่อก่อนจะฮิตมากนะคะ ที่จะลงคอนซีลเลอร์เยอะขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะลงเยอะขนาดนี้ไปทำไมนะคะ แน่นมาก แล้วก็ต้องแบบเป็นสามเหลี่ยมที่สว่างด้วยนะ อดีตเคยแรง trick หนึ่งที่ชอบทำมากๆนะคะ ในตอนก่อนหน้านี้ก็คือใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ ในการมาโบกอัดลงไปนะคะ ให้สิวเขาไม่ได้ต้องหายใจและไม่ต้องออกมาเห็นโลกกว้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยจะใช้ Mac Studio Fix Powder นะคะ เมื่อก่อนใช้ เอ็น ซี สามสิบ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช้ เอ็น ซี ยี่สิบห้า แล้วนะคะ เราก็จะลงไปบริเวณน้องสิวเพื่อให้มันเพิ่มการปกปิดเข้าไปอีก มันก็จะดูเบาลงแต่ด้วยความที่มันยังเป็นสิวนูนอยู่นะคะ มันก็จะยังเห็นแหละ คือถ้ามันแบนๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะแทบจะไม่เห็นแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ชัดนิดหนึ่งนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคอนซีลเลอร์ที่จะใช้นะคะเป็น favorites มานานมากจริงๆ เพราะว่าเนื้อมันบางแล้วก็เนื้อมันดีนะคะ นั่นก็คือ Chanel นะคะคอนซีลเลอร์นั่นเอง แล้วก็วิธีการใช้คอนซีลเลอร์ในชีวิตโมเมก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือการ dot ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่มันไม่โอเค ก็จะใช้ blender แต่ว่าเปลี่ยนข้างเป็นข้างที่สะอาดหน่อยนะ ยังไม่ได้ใช้อะไร เนี่ยรอยอันนี้ที่มันไม่ได้นูนแล้วนะคะ มันเหลือแค่เอ่อเป็นแค่สีผิวที่ค่อนข้างผิดเพี้ยนนะคะ มันก็จะกลบง่ายกว่า เราก็เติมนิดหน่อยก็ได้ ถ้าเกิดยังรู้สึกว่า border ไม่รู้สึกสบายใจเท่าไหร่ สิ่งที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ จากที่ปกติข้างนี้เนี่ยเราจะเซตแป้งเลยนะคะ แล้วก็ไปใช้ทุกอย่างที่ค่อนข้างจะเป็นลักษณะเนื้อ powder นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยโมเมจะเพิ่มสิ่งที่เป็นครีมเข้ามา อย่างแรกเลยก็คือเป็น Cheeks Out นะคะครีม bronzer จาก Fenty Beauty อันนี้สี Butter Biscuit นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีม bronzer ก่อนหน้านี้ก็จะใช้ Soleil Tan de Chanel นะคะ อะไรต่างๆ แล้วแต่แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ความต้องการในตอนนั้นนะคะ แปรงก็จะใช้เป็นแปรงตัวที่ Fenty เขาออกแบบมาให้ใช้คู่กันนะคะ หนึ่ง สอง ห้า นั่นเอง เราจะเซตแป้งทั้งสองฝั่งนะคะ แป้งตัวที่ใช้เป็นประจำเมื่อก่อนเลยนะคะ หมดไปจำนวนไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันยังใช้อยู่นะคะ ก็คือ Laura Mercier Loose Setting Powder สี Translucent แต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ วันนี้อยากจะให้ลุคมัน glow glow หน่อยนะคะ ช่วงหลังๆมันเนี่ยไม่ค่อยใช้แป้งที่ matte มากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะหันมาใช้ Veil Translucent Powder นะคะของ Hourglass นั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ Puff ชิที่คุ้นเคยนะคะ เมื่อก่อนไม่พักแป้งด้วยนะคะ โบกเลยจิตใจเนาะคนเรา เชื่อมาเดี๋ยวต้องมีคนมาบอกว่าชอบแบบเก่ามากกว่าเพราะมันแน่น มันแน่น ฝั่ง Hourglass นะคะโมเมจะใช้ Puff ของ Tati Beauty นะคะ ก็ลองสั่งมาลองเล่นดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชอบอยู่ใช้ได้นะคะ อันใหญ่ซักอยู่ก็เลยใช้อันเล็ก คือสำหรับ Hourglass ตัว Veil Powder เนี่ย จริงๆแล้ว Hourglass เขาแนะนำให้ใช้กับแปรงนะคะ แต่โมเมก็ยังเป็นคนที่ชอบใช้ puff กับแป้งอยู่ดี เพราะว่ารู้สึกว่ามันช่วยให้ติดผิวเรามากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดวันไหน บางๆจริงๆ ขี้เกียจจริงๆ ก็ใช้แปรงบ้างเหมือนกันนะ ดูไปแล้วจะสังเกตได้นะคะว่าข้างนี้เนี่ยมันมี coverage ที่สูงกว่านะคะ ฝั่งนี้อาจจะยังเห็นสีเส้นเลือดรอยอะไรต่างๆบ้างนะคะ แต่ว่าเราชอบลุคแบบนี้มากกว่าสำหรับตอนนี้ในแง่ของวันปกตินะ ไม่ใช่วันทำงานนะ ถ้าเกิดยังต้องออกอีเวนต์ยังต้องทำอะไรอยู่เนี่ย เราก็ยัง prefer สิ่งที่มันค่อนข้าง full coverage หน่อยนะคะ เพราะว่ามันดูตั้งอกตั้งใจมากกว่านะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยคือเป็น everyday นะคะสำหรับคิ้วนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ชอบใช้เอ่อ Anastasia Brow Wiz มากๆเลยนะคะ แต่ว่าโมเมไม่มี Brow Wiz อยู่ตอนนี้นะคะ ก็เลยจะใช้สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ อันนี้คือ Brow Definer สี Soft Brown นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่เขียนคิ้วค่อนข้างจะโก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเส้นที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขียนคิ้วค่อนข้าง soft ลงนะคะ ฝั่งของคิ้วปัจจุบันเดี๋ยวจะใช้หลายอย่างหน่อยนะคะ เป็นของ Benefit หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Precisely My Brows นะคะ เป็น Gimme Brow แล้วก็ twenty-four hour Brow Setter นะคะ เพราะว่าชอบทรงคิ้วที่มันดูตั้งเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวจะ speed คิ้วแบบเร็วๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคลิปนี้จะยาวประมาณ สอง ชั่วโมง คิ้วเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการเป็นสีที่เห็นชัดนะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเน้นเส้นนะคะ ให้เห็นว่ามันมีคิ้วเยอะ มีเส้นขนคิ้วที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งเราว่าเป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือทุกคนก็จะต้องเขียนสีลงไปให้เต็มที่แบบนี้นะคะ อันนี้คือโมเมเองก็ยังค่อนข้างเบามือนะ เพราะว่าไม่ได้อยากทำให้มันแลดูแตกต่างกันมาก แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างชัดว่าโมเมเป็นคนที่เขียนคิ้วประมาณอย่างนี้ แล้วก็สีก็จะมีความออกน้ำตาลกว่าปัจจุบันนี้ที่อยากได้คิ้วที่มันเป็นเส้นที่เหมือนสีขนคิ้วจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะนานกว่าแน่นอนแหละ แต่ว่ามันก็ได้ลักษณะคิ้วที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเลยว่าฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนเขียนสีลงไปแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแลดูเหมือนขนคิ้วหนามากๆจริงๆค่ะสำหรับการแต่งตานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องเริ่มด้วย eye primer นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีขี้เกียจขี้เกียจบ้างใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ แล้วแต่ช่วงอะไรเงี้ยนี่ก็จะยังเหมือนกันอยู่นะคะ ใช้ Urban Decay Shadow Primer สำหรับฝั่งนี้นะคะก็คือฝั่งที่เคยแต่งหน้าสมัยก่อนนะคะ ก็จะใช้นี่นะคะ Naked Palette Original นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะ ค่อนข้าง sad ทีเดียวนะคะ เปลี่ยนชีวิตพอสมควร แล้วก็จะใช้แปรงที่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นขนที่เป็นขนสังเคราะห์และตั้งแต่เราเริ่มใช้เนี่ยมันยังเป็นขนธรรมชาติอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าตามันก็จะแบบดู beat up นิดนึงนะคะ อันนี้คือ แม็ก สองหนึ่งเจ็ด แล้วก็ แม็ก สอง สามเก้า วิธีการในการแต่งตานะคะ จะค่อนข้างคล้ายเดิมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีสิ่งที่แตกต่างไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูสำหรับข้างนี้นะคะโมเมจะเริ่มด้วย Naked ก่อนเลยนะคะ สูตรของโมเมในการคัดเบ้าตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือเริ่มใช้สีน้ำตาลกลางๆนะคะ ตอนนั้นก็แบบแปรงไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ก็เริ่มจากคัดเบ้าก่อนเลย กระบอกแน่นๆเลย ไม่รู้นะไม่อยากจะเคลม แต่คิดว่าคำว่าคัดเบ้าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของโมเมอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนแรกที่ใช้คำว่าคัดเบ้าหรือเปล่า แต่ว่าใช้จนชินอะแล้วก็ตอนนั้นนะคะ ก็จะฝีมือในการเกลี่ยก็ยังห่วยแตกอยู่นะคะ ตั้งแต่แรกๆนี่ย้อนกลับไปดูวิดีโอตัวเองแล้วแบบ cringe อะคือแบบเฮ้ยทำไมไม่เห็นนะว่าเกลี่ยตาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเก๋สุดจัดจ้านในย่านนั้นแล้วล่ะตอนนั้นอะตอนนี้ก็จะตั้งใจทำให้มันดีขึ้นหน่อยนะคะ จะได้ดูแบบเหมือนว่า สิบ ปีผ่านไปมีอะไรที่แตกต่างบ้างนะคะนภศรแล้วก็จะเน้นหางตาเยอะมากนะคะ คือแบบมันจะเริ่มเข้มเร็วมาก จากนั้นนะคะก็จะเพิ่มสีขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือสีบัคจะเป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แปรงอันเดิมเลยนะคะ มาแล้วค่ะการลงหางตา บางทีนะคะเอา สอง เดี๋ยวใช้สี Dark Horse นะคะ น้ำตาลเข้ม shimmer อันนี้นะคะกับ สองสามเก้า นี่ไงล่ะ เบ้ามา แล้วก็สีที่โปรดปรานที่สุดนะคะ ก็คือสี Half Baked กับ Smog นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Smog ก่อนนะคะ ในการเริ่มทำให้ทุกอย่างมัน shimmer มากขึ้นไปอีก คือเมื่อก่อนนี้แต่งตานานมากอะนานนานนานไม่รู้เอาเวลาไปทำอะไรไปหมด พลิกมาใช้แปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ กับ Half Baked ที่เป็นสีออกทองทองนะคะ เราก็จะฟาดลงไปแบบไม่แคร์อะไรเลยอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นการแต่งตาแบบแนวตั้งอะคุณผู้ชมก็คือเข้มกลางอ่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะระเบิดหัวตาเข้าไปด้วยสีสว่างเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทำน้อยมากนะคะในชีวิตจริงเพราะว่าขี้เกียจจ้า คือถ้าไม่ได้ไปงานหรือไม่ได้อะไรอะแทบจะไม่ได้เลย กลับมาแตะสี Dark Horse นะคะ แล้วก็ลงโคนขนตาล่างแบบบ้าคลั่ง เมื่อก่อนนี่คือแบบวงใหญ่มาก ตาเข้มมาก แน่นมาก กลัวเหมือนกลัวเครื่องสำอางไม่หมดอะอายุเยอะเก่ง มันต้อง smoky เบอร์นี้แม่ แล้วก็เอาบัคนะคะ สีน้ำตาลมาเกลี่ยไปอีกจ้าเออสา conceal ใต้ตาเนาะ แล้วก็มาทำให้ใต้ตาตัวเองดูดำมากยิ่งขึ้น เก๋จะตาย บอกแล้วว่าอดีตเคยแรง แล้วจากนั้นนะคะเลือกสีที่สว่างที่สุดนะคะเซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shimmer ประกายชมพู ซัดลงไปที่หัวตา แล้วก็ใช้สีสว่างสุดเลยนะคะ อย่าง Virgin บริเวณใต้โหนกคิ้วจ้ะ ให้คิ้วมันดูแบบกระโดดเด้งสูงขึ้นไปถึงฟ้า ตาในอดีตของพาเพลินเลย คัดเบ้าสไตล์พาเพลิน ไปไหนแต่งหน้าไปไหนก่อนเล่ามาก่อน ก็สะใจดีเหมือนกันนะ ไม่ได้แต่งนานแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย อีกข้างหนึ่งนะคะจะใช้สิ่งที่จริง ๆ แล้วก็โมเมก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับ neutral palette เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือ palette ในโทนสีที่มันเป็นสีโทนธรรมชาติ เพราะเรารู้สึกว่ามันแต่งได้จริงในทุกๆวันนะคะ แต่ก็อาจจะมีการ switch เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ของที่ส่งมาให้ลองเล่นกันบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาไปไหนนะคะ palette หนึ่งที่จะไปกับโมเมเรื่อยๆนะก็คือ Natasha Denona นะคะ Biba Palette อันนี้ เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะ neutral แล้วก็ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แต่จะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าฝั่งนี้มันจะดูเป็นน้ำตาลเทาในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยโมเมจะชอบใช้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแดง น้ำตาลส้ม น้ำตาลชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราดู soft ลงนะคะ ก็เลยเป็นสีที่ชอบใช้นั่นเองนะคะ สีแรกที่จะใช้นะคะจะใช้สี Freckle อันนี้ลงค่อนข้างทั่วเปลือกตาเลย ทั่วเปลือกตาในที่นี้ก็คือเหมือนแทนที่จะสร้างกระบอกตาอย่างเดียวอะค่ะ เราลงทั้งอันแบบฟุ้งๆ จนมาถึงใต้โหนกคิ้ว จังหวะคล้ายๆกันคัดเบ้าแหละ แต่แค่ว่าไม่ได้ลงแค่เฉพาะตรงรอยพับเปลือกตาเท่านั้น แต่ว่าลงทั้งสิ่งเลย การแต่งตาแบบปัจจุบันนี้คือจะง่ายและเร็วกว่าการแต่งตาในอดีตเยอะมากนะคะ จนแลดูเหมือนว่าขี้เกียจอะแล้วก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่างสี Buff นะคะ อันนี้ก็จะเป็นออกแบบน้ำตาลแดงๆหน่อย กับแปรงที่ยังเป็นแปรงฟูอยู่นะคะ แต่ว่า sizing เล็กลงมาหน่อย ลงเฉพาะรอยพับก็คือจากโคนขนตาขึ้นไปจนถึงรอยพับเปลือกตาตรงนี้ตรงชั้นตานะคะ สังเกตว่าวิธีการแต่งตาปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเป็นจากล่างขึ้นบน แล้วก็จะมีการเกลี่ยมาเกลี่ยไปซ้ำเยอะมากกว่าสมัยก่อน คนละทางเลยเห็นไหมทีนี้จะมาใช้โคโก้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้ อันนี้ก็จะลงให้ชิดโคนขนตาจนเหมือนจะเป็น liner นะคะ คือใช้น้ำตาลเข้มทำให้มันเหมือนเป็น liner ฟุ้งๆก่อนนะคะ แล้วก็โคนขนตาล่างด้วยก็จะใช้แปรงที่เล็กลงกว่าเมื่อก่อนมากเลย เพราะว่าเราอยากจะควบคุมให้ liner เนี่ยมันอยู่แค่บริเวณโคนขนตาจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ลงมาเลอะข้างล่างนะคะ ส่วนความวิ้งวับนะคะ จากที่ใช้อายแชโดว์ที่ค่อนข้างวิ้งขนาดนี้เนี่ย เหมือน shimmer ที่แบบชัดมากๆนะคะ เราจะชอบใช้สิ่งที่มันเป็นเหมือน pigment หรือว่า press glitter อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ อันนี้จะเป็น scattered light glitter eyeshadow นะคะ จาก Hourglass นะคะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Ray นะจะค่อยๆเหมือนแบบ tap ลงไปทั่วๆ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูเป็นเหมือนแบบ wet look นึกออกมาคือสีตาแบบฉ่ำๆ แต่เป็นฉ่ำที่ไม่ได้แบบจะไม่ติดทน จะไม่ใช่งาน gloss ที่ดู editorial ดูแบบเหมือนแต่งหน้าใน magazine แต่ว่าเป็นสิ่งที่จะติดผิวเราจริงๆ แต่ว่าพอดูไกลๆอ่ะมันดูเหมือนเปลือกตามีความแบบฉ่ำหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยมีความแป้งเท่าฝั่งนี้นะคะ liner ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอะอะอะไรนะคะ ก็ Kat Von D Tattoo Liner นะคะ สี Trooper อันนี้ก็ยังเป็น eyeliner สีดำที่ชอบมากที่สุดอยู่ดีนะคะ แล้วก็เขียน eyeliner ค่อนข้างคม แล้วก็ค่อนข้าง wing ไปสูงนะคะ ในขณะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยจะชอบอูซุนะคะ อันนี้คือเป็นอายไลเนอร์ญี่ปุ่นที่ได้มาตอนไปทริปญี่ปุ่นเมื่อต้นปีก่อนที่โคโรนาจะหนักหน่วงนะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มด้วย ไม่ค่อยได้ใช้อายไลเนอร์สีดำสนิทเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะทำให้หน้าตัวเองดู soft มากกว่านะคะ ก็เลยเลือกใช้ liner ที่เป็นสีน้ำตาล แต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลานานมากเลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยติดขนตาเบอร์ใหญ่โตโออานะคะ ที่โลกต้องเห็นว่าเราติดขนตานะคะ แล้วก็เติม inner liner นะคะ เป็น eyeliner สีดำเข้าไปอีกเพื่อให้มันเข้ม แล้วก็เป็นสไตล์ที่ก่อนหน้านี้ชอบแต่งบ่อยๆนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยนะคะ ติดขนตาเบอร์ที่ค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็แลดูเป็นธรรมชาติช่วงหลังๆมาก็จะใช้ขนตา D Up นะคะ เป็นขนตาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมาในลักษณะที่ดูเป็นธรรมชาติดี แล้วก็ทำให้มีขนตาแต่ดูไม่โป๊ะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ลดอายุแล้วก็ดู soft ลงมากๆนะคะ ทีนี้มาเรื่องของการ contour แล้วก็การบรอนซ์กันบ้างดีกว่า สมัยที่เริ่มแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ หลายคนแบบไม่เข้าใจว่าทำไมโมเมจะต้องเอาสีแบบน้ำตาลเข้มๆมาทาหน้านะคะ มันจะดีเหรอทำไมเราอยากหน้าดำกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทุกคนก็เข้าสู่เทรนด์สายฝอที่บรอนซ์กันหนักมากนะคะ แล้วก็ bronzer ก็กลายเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ขายดีในโลก beauty กันไปนะคะ อันนี้เป็นอันที่อยู่กับโมเมมานานมากจริงๆนะคะ แม็ก หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ใช้ Kevyn Aucoin นะคะ เป็นสีน้ำตาลเทาที่เราชอบเอาไว้ใช้เหลาโครงหน้าของเรามากจริงๆ เมื่อก่อนนี้คือหนักมือกับการ contour มากอะไม่มีใครเตือนเลยคือแน่นหนามากจริงๆ แล้วยังก่อนเรื่องยังไม่จบ ต้องบรอนซ์ด้วยอีกนะคะ ใช้ Benefit Hoola นะคะ ซึ่งเป็นสี Hoola ปกติเลยนะคะ Original เนี่ยแหละในการบรอนซ์นะคะ ไม่พออะแน่นมาก คือเมื่อก่อนปัด bronzer เยอะมากมาก จนไม่รู้ว่าหมด Hoola ไปกี่อัน ยิ่งตอนไหนที่แบบแต่งตา smoky แบบนี้นะ จะยิ่งอัด bronzer เข้าไปเหมือนบ้า เล็กเลยแม่ แต่ก็คนก็เห็นเลยนะว่าลง bronzer อะหลอกไม่ได้เลย นอกจากนั้นนะคะยังไม่พอค่ะ ยังลง brightening powder ไปใต้ตาอีกนะคะ ตอนนี้ไม่มีของเก่าที่เคยใช้แล้วนะคะ แต่ว่ามี เค เค ดับเบิลยู Beauty เอ่อเบอร์สามนะคะ Brighten อันนี้เป็นเหมือนแป้งสำหรับใต้ตานะคะ แล้วก็ใช้แปรงอันเก่าเลยนะคะหนึ่งอะไรเนี่ยหนึ่งหกห้า แม็ก หนึ่งหกห้านะคะ ลงไปอีกให้มันมีความต่างระหว่างแบบ bronzer กับใต้ตาไปหนักมากนี่หือส่วนฝั่งนี้นะคะที่เป็นฝั่งที่ทำปัจจุบันนะคะ ก็จะเบากับ bronzer ลงเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ bronzer ที่ค่อนข้างจะ shimmery หน่อยก็คือมีความวาวนิดนึง แล้วก็ไม่ค่อย contour แล้วนะคะ contour ที่เป็นสีเทาๆเนี่ยไม่ค่อยทำแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าในชีวิตจริงมันแอบดูค่อนข้างหลอกเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเลยเหมือนไม่ค่อยได้ลงแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่จะใช้เจ้าตัว Luminous Bronze Light นะคะของ Hourglass นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะช่วยในเรื่องของการหักเหของแสงได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ามันมี shimmer อยู่พอสมควร แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูหนักมาก แล้วก็ลงทั่วๆขี้เกียจขี้เกียจได้เลยนะคะ จะไม่ได้ลงแบบเน้นหนักเท่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังลงในบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่เดิมนะ แล้วก็เลือกแปรงที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ฟูกว่าแปรงที่ใช้สมัยก่อนมากนะคะ จะเป็นประมาณอย่างนี้ค่ะ นี่คือ bronzer ที่ลงในช่วงนี้ อันนี้อาจจะขอเอาขึ้นนิดหน่อยเพื่อให้เห็นนะว่าเรามี bronzer บ้าง แต่ว่าชีวิตจริงนี่อาจจะแทบเบากว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ จะสังเกตได้ง่ายมากว่าลงทุกอย่างน้อยลง เบามือมากขึ้น แล้วก็มีความระยิบระยับวิบวับมากขึ้นนะคะ ปัดแก้มเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยอดีตเคยใช้ NARS Orgasm นะคะค่อนข้างบ่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมีอ่ะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังชอบอยู่นะ แต่ว่าอาจจะใช้น้อยลง เพราะว่ามันเหมือนมีแบบอื่นๆมาให้เลือกเยอะขึ้นนะนะคะ ก็เมื่อก่อนก็ปัดแก้มหนักอยู่นะแม่ ทุกอย่างหนักหมดเลย เป็นคนหนักมือ เมื่อก่อนนะ bronzer ยังไม่พอ เจอปัดแก้มเข้าไปอีก ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่คือเหมือนเราไม่ได้อยู่ในช่วงชีวิตนี้ของชีวิตเราแล้วอะเราอยู่ในช่วงชีวิตนี้มากกว่า จริงๆแล้วยังชอบปัดแก้มสีนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ข้างๆกันเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยังเป็นปัดแก้มที่สวยมาก แล้วก็เอาจริงๆแล้วเราว่ามันเหมาะกับลุคฝั่งนี้มากกว่าลุคฝั่งนี้ด้วยซ้ำอะมันเบากว่า แล้วมันก็ยังมีพื้นที่ให้ไปเยอะกว่า ฝั่งนี้นี่คือแบบแน่นจนไม่เหลือที่จะทำอะไรแล้วแม่เอ้ย ยังก่อน เรื่องยังไม่จบจ้ะ เราต้องโขกหน้าด้วยไฮไลท์ก่อนนะคะ ซึ่งไฮไลท์ที่พุ่งที่สุดเท่าที่ดิฉันมีนะคะ ดิฉันก็จะเอามาอัดลงไปในสมัยก่อนนะคะ นั่นก็คือ The Balm นะคะ Mary Luminizer อันนี้นั่นเองนะคะ ลงเหมือนไม่กลัวรูขุมขนบนหน้าเลย นี่โหนกหน้าผากที่รู้เรื่องของเรา บอกตลอดเลยต้องปัดโหนกหน้าผากด้วยนะคะ แล้วก็จะชอบอยากให้ตัวเองมีตรงนี้ที่วิบวับนิดนึงนะคะ ก็จะลงตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบางทีในบางแสงจะแลดูเหมือนมีหนวดนะคะ ประมาณอย่างนี้ ยังก่อนยังไม่ได้ contour จมูกเลยแม่ ต้อง contour จมูกฝั่งนี้ก่อน แล้วเมื่อก่อน contour สันจมูกหนักมาก หนักแบบใครก็เห็นน่ะ นี่ค่ะ ชัดเจน เดี๋ยวนี้แทบไม่ contour จมูกเลยนะคะ น้อยมากจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่ neat เท่าไหร่ แต่อ่ะโอเค เพื่อให้เสมอกันนิดนึงก็อาจจะเหลือๆ นี่ไม่จุ่มเพิ่มนะ เหลือๆเท่าไหร่ก็มายืมๆมานิดนึง จะประมาณแค่นี้เอง เน้นเงาตรงนี้เป็นหลักด้วย ตรงข้างๆจมูกแทบจะไม่ค่อยลงนะคะ ส่วนใหญ่จะแบบอยากได้เงาบริเวณใต้คิ้วมากกว่า ไฮไลท์สำหรับฝั่งนี้นะคะ ใช้ค่อนข้างน้อย แล้วก็ใช้ไฮไลท์ที่มันดู soft ลงเยอะมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า อาร์ เอ็ม เอส Beauty นะคะ ก็คือจะค่อนข้างปัดออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็โมเมจะไม่ได้ปัดไฮไลท์เป็นเส้นเหมือนเมื่อก่อนละ ก็คือส่วนใหญ่จะปัดเหมือนรวมกับปัดแก้มไปเลย เพื่อให้ผิวทั้งชิ้นมันดู glow มากขึ้น มันไม่ได้ glow เป็นแค่ stripe แบบเป็นเส้นอย่างเดียวนะคะ โอ้โห ต่างอะดูในกล้องแล้วแบบตกใจตัวเองไง คุณผู้ชมว่าไงถึงขั้นตอนนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวไปทาปากกันค่ะสำหรับปากนะคะ เมื่อก่อนนี้ต้องมี lip liner เลยนะคะ แล้วก็ lip liner ที่ใช้บ่อยมากๆก็คือ MAC จะมีหลายสีมากไม่ว่าจะเป็น Spice เป็น Strip Down เป็นอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เลือกสี Strip Down มา แล้วก็ลิปสติกก็เป็นของ MAC เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนนี้ลิปสติก MAC นี่มันคือแบบใช่จริงๆ ปัจจุบันก็ยังใช่อยู่นะคะ แต่ว่ามันมีลิปสติกมาให้เลือกเยอะแยะมากมายจนบางทีเราลืมนึกถึงของดีในอดีตไปนะคะ เริ่มด้วยสี Velvet Teddy นะคะ แล้วส่วนใหญ่โมเมจะทำให้มันนูดไปกว่านี้อีกนะคะ โดยใช้สี Creme de Nude นะคะ นี่นะคะก็คือจะนูดแล้วก็จะเป็นแบบลิปสติกที่เกินเกินออกมานะคะ ในปัจจุบันนี้ชีวิตจริงเนี่ยใช้ การทาลิปสติกแบบ bullet เนี่ยแทบจะเรียกว่าน้อยมากนะคะ จะชอบการลงเหมือน tint หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะในการทำให้มันเบลอ คือมันดูเป็นธรรมชาติกว่า แล้วก็ดูไม่เป็นเส้นที่ชัดจนเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวไปสยายทุกอย่างออกนะคะ แล้วมาพูดคุยกันนะคะ มาลองเปรียบเทียบจุดที่โมเมเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าวิธีการที่แต่งหน้าเมื่อก่อนกับวิธีการที่โมเมแต่งหน้าในตอนนี้นะคะ มันมีอะไรเหมือนหรือว่าแตกต่างกันบ้างค่ะ เป็นไงคะดูสองข้างเทียบกันแล้วคุณผู้ชมพอจะเห็นไหมคะว่า how I used to do my makeup นะคะ หรือวิธีการที่โมเมแต่งหน้าในอดีตนะคะ กับวิธีการที่แต่งหน้าในปัจจุบันนะคะ พูดถึงความต่างดีกว่านะคะ ถ้าให้วิเคราะห์วิจารณ์ตัวเองนะคะ ว่าเทียบกันว่าระหว่างฝั่งที่เคยทำกับฝั่งที่ทำในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ มันมีอะไรต่างกันบ้าง ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของความแน่น ยิ่งอายุเยอะขึ้นเราแต่งหน้าน้อยลง ความแน่นน้อยลง เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันดูธรรมชาติแล้วก็ดึงอายุเอาไว้นะคะ ให้เราดูเด็กไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราอายุเยอะแล้วเราไปแต่งหน้าหนักๆจัดๆมากๆเนี่ยมุมไม่ว่ามันก็ไปเน้นเหมือนกันนะ ให้ทุกอย่างดูเข้มดูแข็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นของคิ้ว ความคมของ liner สีที่ใช้ที่ค่อนข้างเข้ม ความแน่นของ bronzer อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นลุคที่ถ้าเกิดไปงานหรือถ้าต้องการจะ glam up จริงๆ ก็ยังแต่งได้เนี่ยนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างมันดู soft ลงแล้วก็ light ลงเบาลงนะคะ เส้นของคิ้วก็จะดูเป็นเส้นที่ดูธรรมชาติมากขึ้น liner ก็เช่นกันนะคะ รวมถึงการลงสีกระบอกตาก็ดูเบาลงนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างเห็นได้ชัด รวมถึงปากเส้นที่มันคมๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตัดทิ้งไปแล้วก็เก็บความเบลสายกรุบเอาไว้นะคะ ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แล้วก็ความต่างระหว่างไฮไลท์และ contour เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดในปัจจุบันนี้ในชีวิตจริงของโมเมก็คือโมเมไม่ค่อย contour และจะมีแค่บรอนซ์บ้าง อาจจะมีบางวันเผลอหนักมือบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็จะเป็นประมาณแค่นี้นะคะ สนุกดีนะคะ ถ้าเกิดมีวิธีการแต่งหน้าไหนนะคะ ที่คุณผู้ชมเคยทำในอดีตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะคะโมเมอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีความต่างไหมระหว่างวิธีที่คุณเคยแต่งหน้าในช่วงก่อนสมัยก่อนที่เริ่มดูโมเมตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ช่วงนี้ปัจจุบันนี้นะคะ มีอะไรต่างหรือเหมือนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่าอยากรู้มากๆจริง ๆ ว่าเราเป็นผู้คนที่มีการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกับวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง dailycherie ด้วยนะคะ ใกล้ สองแสน sub แล้วดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ